รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนการโคจรโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
นี่ข้าวฟืนขาวหรือข้าวแหลมฟืน ปาปาซอย สี่เต้าเฟินข้าวฟืนอุ่น ขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเส้นยูนาน ข้าวซอย อันนี้หนึ่งคำ ความหลากหลายของกลุ่มคนหรือชาติพันธุ์อพยพย้ายถิ่นฐานเข้าสู่เมืองไทยถูกถ่ายทอดออกมาผ่านวิถีวัฒนธรรมและหนึ่งในนั้นนั่นคือเรื่องราวของอาหารที่ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และยังเกิดการผสมผสานกับความเป็นท้องถิ่นตามแต่ละภูมิภาคสู่เมนูอันหลากหลายผมจึงขอพาคุณผู้ชมเดินทางสู่ดินแดนล้านนากับการบันทึกเรื่องราวของพหุวัฒนไทยความหลากหลายของพหุวัฒนธรรมในประเทศไทย กับเส้นทางอาหารมนต์เสน่ห์ที่แฝงอยู่ในวิถีชุมชนต่างๆทั่วเมืองเชียงใหม่เรื่องราวของเมนูเส้นที่จะเชื่อมโยงความหลากหลายนี้ไว้ด้วยกันกับเส้นเล่าเรื่อง ที่มาของความเป็นล้านนาเชียงใหม่คืออะไร
เชียงใหม่คือศูนย์กลางของล้านนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อ่า
ถามว่าอาณาจักรล้านนาเริ่มต้นเมื่อไหร่ ก็เริ่มต้นพร้อมกับการตั้งเมืองเชียงใหม่ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ปีที่ผ่านมาโดยพญามังราย
ครับ
ท่านได้เล็งเห็นละว่าที่นี่เนี่ยมันเหมาะสมหน้าน้ำหลังเขาก็เหมือนฮวงจุ้ยจีน
อืม ฮวงจุ้ยที่ดี
พระเจ้ากบิละเนี่ยสถาปนาเมืองเชียงใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
มันมีความสนุกสนาน มีความเข้มข้นของความหลากหลายทางชาติพันธุ์กลุ่มต่างๆ
อืม
ก็คือการไปกวาดต้อนผู้คนจากเมืองเล็กเมืองน้อยมาอยู่ ก็มีหลากหลายกลุ่มมาก แต่หลักๆคือกลุ่มชาติพันธุ์ไทย มีไทยลื้อไทยคืนไทยใหญ่ แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมาอยู่ในแต่ละพื้นที่ กลุ่มต่อมา มันน่าจะเริ่มประมาณปลายสมัยรัชกาลที่สามต่อรัชกาลที่สี่
อืม
ที่กลุ่มทางอังกฤษเริ่มเข้ามา ก็จะมาผ่านเรื่องของการค้าไม้ก่อนแล้วก็มีคนในบังคับของอังกฤษ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นพม่าไทยใหญ่ที่เข้ามา
อืม
มิชชันนารีเข้ามา คราวนี้สำคัญมากคือมาวางรากฐานการแพทย์ วางรากฐานการศึกษา แขกก็มาพร้อมๆกันช่วงนั้นมีทั้งฮินดู ฮินดูนี่มาตั้งแต่ปลาย
อ่า
สองพันสามร้อย กว่าๆ แล้วมีแขกซิก คือซิกเนี่ยส่วนใหญ่มาขายพวกผ้าพวกอะไรเงี้ย คนจีนเนี่ยจริงๆเข้ามาในสยามเนี่ยก็มาหลายระลอกเนาะ แต่ว่าครั้งใหญ่ๆก็ประมาณสมัยรัชกาลที่ห้า จีนแบ่งเป็นสองกลุ่ม
อ่า
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นการค้าทางบกก็คือกลุ่มมุสลิมจีน
อืม อืม
กับกลุ่มใหม่ก็คือกลุ่มที่ขึ้นมาผ่านทางจากกรุงเทพขึ้นมาแม่
แม่น้ำอ่ะ ล่องแม่น้ำอ่ะ
ปากน้ำโพใช่
ทั้งหมดที่อาจารย์เล่ามานำมาในเรื่องของสิ่งที่ยึดติดตัวเองมาด้วยนั่นก็คือเรื่องราวของวัฒนธรรม
วัฒนธรรม วัฒนธรรมมันคือติดมากับคนอยู่แล้วคนไปที่ไหนวัฒนธรรมก็ไปที่นั่นหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายกลุ่มวัฒนธรรมที่เข้ามาอยู่ในเชียงใหม่นะคะ
อืมอืม อืม อืม
คือพอเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากเขาเอาวัฒนธรรมติดตัวมาแล้วเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยนหลอมรวมกับกลุ่มอื่นๆ
อืม อืม
อาหารเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องเอามาอยู่แล้ว
อืม
คราวนี้เอาเป็นเส้น คนเมืองจะกินอาหารเป็นขันโตกเนาะ
อืม
มีนู่นมีนี่กินด้วยกัน แต่พอเป็นอาหารเส้นปุ๊บมันเป็นอาหารจานเดียว ไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยไม่ว่าจะเป็นขนมจีน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นของคนจีน
นี่เรื่องราวของข้าวซอยครับข้าวซอยมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนำมาซึ่งวัฒนธรรมการกินและถ้าพูดถึงข้าวซอยผมต้องพาคุณผู้ชมมาที่นี่นี่คือชุมชนบ้านฮ่อครับ
ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ความเป็นพหุวัฒนธรรมผ่านชุมชนนะคะ ชุมชนบ้านฮ่อเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นชุมชนมุสลิมจีนชุมชนแรกเลยที่มาตั้ง
คนจีนทางยูนานเขาจะอพยพทางภูเขา
อืม
ข้ามมานี่ส่วนใหญ่ก็จะมาค้าใบชาพืชผลทางการเกษตรมาค้าขายแล้วก็ไม่ได้กลับไปก็เลยตั้งรกรากที่นี่
อืม
ทุกคนก็มารวมที่นี่มาค้ามาขายมาละหมาดที่นี่
การเวลาผ่านมามัสยิดเริ่มก่อสร้างตั้งแต่
ชื่อจดทะเบียนคือมัสยิดอิสลามบ้านฮ่อเราอยู่ในศูนย์กลางของจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีมุสลิมต่างชาติที่มาทำมาค้าขายอินเดียปากีสถานอิหร่านตุรกี
อืม อืม
คนไทยคนคนเมืองเชียงใหม่ก็หลายคนมาละหมาดกันก็คือของเราเนี่ยมันจะหลากหลาย
เออ เออ อืม สถาปัตยกรรมก็โดดเด่นละ
ครับ
ป้ายทางเข้าก็เป็นภาษาจีน
ส่วนป้ายข้างใน
อืม
พี่น้องทางเนี้ย ก็ไปแกะสลักกันที่คุนหมิง มีภาษาจีน ภาษาไทยและภาษาอาหรับไอ้ดอกไม้สองช่อที่อยู่ข้างบนนั่นน่ะไปพ้องกับดอกไม้ที่อยู่ที่วัดพันอ้น วัดหลวงประจำจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเพราะดอกนี้ในเมืองจีนมันไม่มี
อืม
มันเป็นดอกไม้ของภาคเหนือเรา
ครับก็นี่เขาเรียกว่าเป็นจุดร่วมของวัฒนธรรม คุณผู้ชมครับภายในชุมชนบ้านฮ่อนี้ก็มีร้านข้าวซอยชื่อดังเป็นร้านข้าวซอยอิสลามซึ่งอยู่คู่กับชุมชนแห่งนี้มายาวนานแล้วสิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งก็คือมีผู้คนมากมายที่เมื่อนึกอยากจะรับประทานข้าวซอยเขาก็จะแวะเวียนมาที่นี่
ข้าวซอยที่เรารู้จักปัจจุบันเนี่ยมีกะทิมีเครื่องเทศแน่นอนล่ะซึ่งมันดั้งเดิมมันก็มาจากมุสลิมจีนเพราะว่าเขาเป็นพ่อค้าม้าต่างเก่าเขารับเอาวัฒนธรรมต่างๆมาอยู่แล้วอ่าเอาเครื่องเทศเอาอะไรเข้ามาข้าวซอยดั้งเดิมไม่ได้ใส่กะทิด้วยเป็นข้าวซอยน้ำใสแล้วกะทิเนี่ยเพิ่งมาใส่เพิ่มเข้ามาทีหลังตามการสร้างสรรค์พอคนติดใจอ้าวก็กลายเป็นมาใส่กะทิขึ้นมา
อืม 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 อืมอืม อืม เออ ที่หลัง อืม
จะสังเกตว่าข้าวซอยเนี่ยเราจะเจอแต่ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่ไม่ค่อยเจอข้าวซอยหมูไม่มีเลยเพราะว่าดั้งเดิมมันมาจากทางมุสลิม
อืม อืมอืม มุสลิมนี่คือเส้นข้าวซอย แบบที่เรียกได้ว่า ดั้งเดิมแท้ๆ อือหือ อร่อยเด็ด ยืนยันว่าโดนนี่
ถ้าคุณจ๊อบมีเวลานะอยากให้ไปดูกาดบ้านฮ่อ
อืม
ซึ่งจะมีทุกเช้าวันศุกร์
ครับ
กาดบ้านฮ่อเนี่ยจะมีทั้งคนขายที่เป็นมุสลิมจีนมีทั้งพม่ามีทั้งไทยใหญ่แล้วเราจะเห็นวัตถุดิบแปลกๆพวกพืชผักอาหารอะไรแปลกๆ
อืม อืม อืมหมด ถ้าพูดถึงกาดนัดจีนยูนานหรือว่ากาดบ้านฮ่อนะของที่เอามาวางขายก็มาจากหลากหลายสถานที่ไม่จำเป็นเฉพาะชาวมุสลิมเท่านั้นจริงๆแล้วข้างในเนี่ยผมเห็นเลยว่าหลายๆอันก็จะมีร้านเนี่ยมีหมูขายมีของที่เป็นคนจีนมาซื้อขายกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่ลงมาจากบนเขา ผมมาที่เนี่ยต่อให้ มากันเป็นสิบคนนะการอิ่มด้วยท้องแบ่งกันกินนะเดินไม่ถึงครึ่งตลาดคุณอิ่มกันเป็นสิบคนและเป็นของกินที่ไม่ได้หากินง่ายๆ เนื้อน้ำค้าง อ๋อถั่วเน่าเอาไปทำอาหารเนาะ นานไส้ถั่ว โซยี เกี๊ยวซ่ายูนาน
ขนมจีนพม่า คนพม่าเขาเรียกหมูฮิงกะ
โมฮิงกะ
ค่ะ
ขนมจีนพม่าแตกต่างจากขนมจีนไทยยังไงจ๊ะ
ถ้าเขาใส่หยวกกล้วย ใส่เนื้อปลาแล้วไม่ใส่กะทิ แล้วก็ใส่หอมแดง
ของแม่เป็นคนที่ไหน
คนเชียงใหม่นี่แหละเกิดใกล้ๆกันหรอเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
แล้วแม่ไปเอาสูตร ไปเอาสูตรนี้มาจากไหนอ๋อเพื่อนเยอะ
เออใช่
สิ่งที่ให้มาเป็นถั่วทำเป็นแพรมีหอมเจียวมีไข่แต่ว่าเส้นเป็นเส้นขนมจีน ที่เนี่ยเขาได้ความเปรี้ยวจากมะนาวความเข้มข้นเขาบอกว่ามันมาจากถั่วแปรซึ่งอยู่ ข้างในอยู่แล้วนำไปผสมแล้วแล้วก็อันนี้เป็นของกินแกล้ม ผมว่ามันเข้ากันนะ อืม ทุกวันศุกร์เกิดกิจกรรมการไหลเวียนทางวัฒนธรรมขึ้นที่นี่มีพระสงฆ์องค์เจ้าผมเห็นชาวต่างชาติก็เข้ามาที่ตลาดแห่งนี้ครับผมว่ามันเป็นความต่างแต่อยู่ร่วมกันอย่างลงตัวคุณมาที่นี่จุดเดียวคุณได้เห็นตัวตนของความเป็นเชียงใหม่นี่คือเสน่ห์ครับ
สนับสนุนการโคจรโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
พูดถึงพหุวัฒนธรรมในเชียงใหม่ทุกคนก็ยังนึกถึงวัดเกต
อืม
เพราะที่เนี่ยคือชุมชนที่รวมอยู่สี่ศาสนา หลักก็คือพุทธก็คือวัดเกตการามเนาะโบสถ์คริสตจักรที่หนึ่งก็คืออ่ากลุ่มคริสเตียน
อืม ครับ อืม
แล้วก็มีซิกมีโบสถ์ซิกศรีคุรุสิงห์สภา
อืม
แล้วก็มีชุมชนมุสลิม
วัดเกตนี่เกือบหกร้อยปีลักษณะ จะแตกต่างจากวัดที่อื่นก็บริเวณนี้จะมีชาวจีนอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งก่อสร้างบางส่วนเนี่ยจะมีส่วนประกอบของ
อา
สัญลักษณ์ของชาวจีนอยู่พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีมันถือว่าเป็นพระธาตุสัญลักษณ์ของคนเกิดปีปีจอคนเมืองจะว่าฮ้องว่าเกิดปีหมา
อืม อืม
คนเกิดปีหมาทั่วประเทศไทยถ้ามันรู้ว่าเขาจะต้องมาไหว้พระธาตุปีจอเขาก็จะเดินทางมาไหว้ที่วัดเกตเนี่ยเจ้า
อืมเดินออกจากวัดเกตการามออกไปอีกนิดเดียวไปเจอมัสยิดอันตักวาซึ่งพื้นที่แห่งนี้เขาอยู่กันมาเป็นร้อยๆปีแล้วอะ
ถ้ามีชุมชนก็ต้องมีมัสยิดนะครับปี ส พันห้าร้อยสิบสาม นะครับเราก็มาเปิดมัสยิดอยู่ที่นี่มันเป็นหัวใจของชุมชนมันเป็นศูนย์กลางของชุมชนที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆการช่วยเหลือเกื้อกูลข่าวสารต่างๆมันก็ต้องออกจากมัสยิดซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชนในช่วงเวลาละศีลอดนะครับเราก็จะมีกิจกรรมนะครับเราก็จะจัดวันหนึ่งเพื่อให้เชิญพี่น้องผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเพื่อให้ได้เรียนรู้และก็ทำความเข้าใจร่วมกัน
อืม อืม
ในความเป็นอยู่หรือในความต่าง
อืม
แต่เราอยู่ด้วยกันได้นะ
สิ่งที่เป็นร่องรอยหลักฐานสำคัญที่สุด ที่เราสามารถสัมผัสได้นั่นคือเรื่องราวของอาหารการกินซึ่งวันนี้เรายังคงได้สัมผัสกันอยู่ครับ
บนโต๊ะอาหารของพี่น้องที่นี่นะครับมันจะมีทั้งอาหารจีนยูนานอาหารพื้นเมืองล้านนา
อืม
อาหารอินเดีย
อืม
ตามงานเลี้ยงสุเหร่างานต่างๆเนี่ยเราจะเห็นความเป็นพหุเรื่องอาหารเลยอันนี้เรียกว่าปลาปลาซอย
ปลาปลาซอย
บางคนก็เรียกว่าปลาปลาแซ
อืม
อันนี้ก็จะทำมาจากข้าวเจ้าดอยอะครับก็จะเอามาตำก่อนเอามาตำเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนึ่งแล้วก็ปั้นให้มันเป็นก้อน
อืม อืม
ทำพอเป็นก้อนเสร็จปุ๊บเขาก็เอาตากไว้เรียบร้อยพอเราจะเอามาทานเนี่ยแล้วก็เอามาหั่น
อืม
เอามาซอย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 นี่เป็นข้าวซอย
อือหือ หนึบหนับ หนึบมากอร่อยเลย
ครับอันนี้เป็นอาหารไทยใหญ่กับยูนานซึ่งมันมีวัฒนธรรมอาหารร่วมกันมา
ผสมกัน อันนี้เป็นยำข้าวซอยเส้นหมี่เหลืองนะอันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์อะไรทั้งสิ้นแต่รสสัมผัสหรือว่า texture ของสิ่งที่เอามาใช้อะพอเป็นหมี่มันก็จะได้อีกรสหนึ่งเลย อีกหนึ่งเส้นที่บอกเรื่องราวชาวไทยใหญ่ขนมจีนดูเส้นขนมจีนสิครับ
เป็นขนมจีนมาจากเชียงตุงอะ
เพราะนั้นรสชาติจะไม่เหมือนกับขนมจีนที่อื่น เส้นเนี่ยผมว่ามันหนึบแน่นพอมันเป็นเส้นใหญ่อะการกัดการกินมันก็ให้อีกหนึ่งอรรถรส
ชุมชนตรงเนี้ยก็ยังมีกลุ่มของคนเมืองหรือว่าคนไทยยวนอยู่
อืม อืมอืม
คนไทยยวนเนี่ยถ้าเป็นเมนูเส้นนึกถึงคั่วหมี่ละกันคั่วหมี่คือคั่วขนมจีนหรือว่าผัดขนมจีน
อืม
ใช้เรื่องของเขาเรียกอะไรเทคนิคการทำอาหารแบบจีนน่ะก็เอาเส้นขนมจีนมาผัดก็จะมีซีอิ๊วดำมีกระเทียมเจียวโรยแล้วก็ต้นหอมผักชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรยเป็นอาหารว่างมากกว่า
อืม อืมอืม
หมี่นี้จะกินได้ทุกเมื่อ กินมื้อเช้าก็ได้กลางวันก็ได้ตอนเย็นก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย
อืม อืมอืม อืม
กับแกล้มของหมี่คือผักกาดดองยำแล้วก็ตามด้วยแคบหมูไม่ก็หนังปอง
กินแกล้มกันไป มีความหอมซีอิ๊ว หน่อยๆเพิ่มรสชาติด้วยผักกาดจอ เปรี้ยวเผ็ดนิดๆ เนี่ย อาหารเส้นจานนี้เขาบ่งบอกอัตลักษณ์ถึงการร่วมกันของกลุ่มชาติพันธุ์ได้เป็นอย่างดีมีทั้งความเป็น ไทยใหญ่ มีทั้งเรื่องราวของคนดั้งเดิม
จ้ะแม่น
พื้นที่ มีความเป็นจีนใส่เข้ามาเล็กน้อย
เจ้า
และทั้งหมดทั้งมวลมันรวมตัวกันอยู่ที่นี่
สนับสนุนการโคจรโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
แค่แรกสัมผัสก็รับรู้ได้แล้วถึงความพิเศษ ผมนั่งกินเต้าหวย เช้าเช้า มีน้ำเต้าหู้มีปลาท่องโก ในขณะเดียวกันภาพรวมกับสิ่งที่เห็น มีศาลเจ้าจีน ตรงข้ามกันเลย นี่คือร้านขายผ้าถ้าเปรียบเปรยนะผมมองว่าที่เนี่ยคุณจะพูดว่าคือพาหุรัตย่อมย่อมคุณจะพูดว่าเยาวราชย่อมย่อมก็คงจะไม่ผิด
บริเวณชุมชนตรอกเหล่าโจ้ที่เนี่ยก็อยู่หลังกาดหลวงหรือว่ากาดวโรรสตรงนี้เป็นแหล่งการค้าที่สำคัญมากเลยแล้วก็เราจะเห็นการปะทะสังสรรค์ของคนทั้งคนจีนแขกซิกเขามาขายผ้ารวมไปถึงกลุ่มชาติพันธุ์เช่นม้งจะมีขายพวก patchwork อะไรต่างๆที่มันเป็น
อืม
pattern ศิลปหัตถกรรมของเขา
อืม ตรอกเล่าโจถ้าเกิดว่าให้พูดตรงๆผมว่ามันคือพื้นที่ที่มีความสำคัญมาพร้อมๆกับ กาดหลวงพอมีตลาดทุกคนก็หลั่งไหลเข้ามาในตลาดพอเข้ามาปุ๊บก็มาทำการค้า
อะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
พูดถึงก๋วยเตี๋ยวหาบพี่ตี๋อ้วนคนที่เดินหาบก๋วยเตี๋ยวขายที่สำคัญคือเด็ดด้วยอร่อยด้วย
ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณแต้จิ๋ว
อืม
ตั้งแต่สมัยอาม่า
อืม
เดินทางมาจากสัวเถาละ
ซึ่งก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวยังทำสูตรแบบดั้งเดิมอยู่ไหม
เขาเรียก สูตรดั้งเดิมยังนึ่งเส้นแบบเดิมตัดเส้นแบบเดิม ฮะจ้าสุดยอดอ่ะ
จริงเนี่ยดูความเด้งดึงของเส้นเนี่ยดูดูอร่อยจริงเส้นอร่อยเลย ก๋วยเตี๋ยวหาบพี่ตี๋อ้วน ผมว่า มันหาไม่ได้อีกแล้วนะไออารมณ์ประมาณเนี้ย
อากงอาม่ามาจากประเทศจีน แล้วก็พ่อกับแม่มาเกิดที่เมืองไทย เปิดมาได้เจ็ดสิบกว่าปีแล้วค่ะ คืออยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กเนาะ สูตรเด็ดของเราเหรอคะ น้ำซุปเนี่ยเราก็จะใช้น้ำซุปต้มกระดูกหมูก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยไม่อร่อยอะน้ำซุปอันดับหนึ่ง อันดับสองคือเส้น เส้นเราต้องลวกในน้ำ น้ำร้อน น้ำเดือด ต้องลวกให้พอดี ถ้าเส้นไม่อร่อยอะ รสชาติก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อร่อยแล้ว ต่อให้น้ำซุปดีแค่ไหน
ในวันนี้นะที่จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรวมไปถึงคนไทยเข้ามาช็อปตรงนี้ต้องบอกว่าตอกเล่าโจ้ไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนวันวานอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วแต่ตรอกเล่าโจ้ทำหน้าที่ในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็มาสัมผัสกับวิถีชีวิตความเป็นตลาดดั้งเดิมของเชียงใหม่
ที่น่าสนใจที่พูดถึงว่าความเป็นพหุวัฒนธรรมยังบทคริสจีนแถวฟ้าห้ามนะคะ คือจุดเริ่มต้นน่ะเขามาจากกลุ่มจีนคริสจีนสามครอบครัว
อืม อืม
อาหารอันนึงถ้านับเป็นประเภทเส้นก็น่าจะเป็นยำหัวไชเท้า
อืม
ซึ่งก็น่าจะใช้วัฒนธรรมของเขานะวัฒนธรรมจีนเอาหัวไชเท้ามาขูดแล้วก็เอามายำกับเครื่องปรุงที่เป็นแบบจีนอะไรแบบนี้
เออเออเออ เออเออ อืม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  นี่ก็เป็นอาหารเส้นอีกแล้วโอ้โห
ค่ะ
มันบังเอิญอะไรซะเหลือเกินเพราะทุกอย่างที่เราเล่าเรื่องราวมาทั้งหมดมันผ่านเรื่องราวของเส้นมาตลอดเลย
อือฮึ
ในหลักศาสนาเลยเนาะอันนี้เป็นของกินเล่นกินได้ตลอดแน่ๆเพราะจะไม่เลี่ยนหัวไชเท้าก็จะดูดซึม น้ำซอสเข้าไปข้างในด้วยนี่คืออาหารที่เวลา มารวมตัวกันที่โบสถ์แห่งนี้ทุกครั้ง ก็จะได้กินเมนูนี้ สิ่งที่ผมเห็นได้อย่างหนึ่งก็คืออาหาร อาหารคือสิ่งที่เราสามารถที่จะจับต้องได้เป็นรูปธรรม ที่แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของวัฒนธรรม เมื่อใดก็ตามที่วัฒนธรรมเข้มแข็ง เมื่อนั้นเราสามารถหยิบยกเอาวัฒนธรรมมาสร้างเป็นมูลค่า แล้วเอามูลค่าเหล่านั้น สามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับชาติได้อีกด้วย พหุวัฒนไทยกับเส้นเล่าเรื่องวัฒนธรรมอาหารที่แฝงตัวอยู่ในชุมชน แต่มากไปกว่านั้น นี่คือเส้นทางที่ผมได้สัมผัสถึงความหลากหลายของเชื้อชาติ ผ่านวิถีความแตกต่างอย่างลงตัวของชุมชน เกิดการมัดแน่น กลมเกลียวเป็นสังคมเมือง แห่งพหุวัฒนธรรมอย่างแท้จริง นี่คือมนต์เสน่ห์ที่คุณต้องมาเยือน ที่นี่เชียงใหม่
เชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมตอบแบบสอบถามเพื่อลุ้นรับรางวัล เสื้อและกระเป๋าผ้า จากโครงการพหุวัฒนไทยได้ทาง Facebook Fanpage สมุดโคจร
อมรินทร์ทีวี